สวัสดีทุกคนครับสวัสดี
อ้าว
วันนี้มาพบกับ
เนี่ย
ไก่น้อยอีกแล้ว งวดที่แล้วให้เต็มๆเลย3ตัวเนาะ
935
935 539 35 53อะไร953 935เข้าเต็มๆเลยงวดที่แล้ว
เออ
นี่ยายยงถูกไปเท่าไหร่50 บาท
เออสบายสบาย
เจ้าของที่เห็นถูก50
อืม
35เต็มๆงวดนี้ตามต่อครับวันที่1
สอบ
ตุลา
อืม
ยายยงคนดวงเฮง
เนี่ย
จะเห็นเลขอะไร
เนี่ย
อืม
อาจารย์เนาะ
เอา
เดี๋ยวกำลัง
เดี๋ยวก็จะบอกว่าจะยงชอบหลายตัวสิวะอีก
เอาเห็นตัวไหนเอา เพ่งเพ่ง
เห็น7มาแล้วหนึ่งตัว
นะ
อืม
ลุงเห็นเจ็ดแล้วหนึ่งตัว
เห็นจุด7มาแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเลขเปลี่ยนนี่นะเนี่ย
เออเลขเปลี่ยนแล้วเลขเปลี่ยนแล้วเออ
ตัวนี้ เห็นป่ะ
เลขเปลี่ยนแล้วเลขเปลี่ยนแล้ว อืม
งวดที่แล้วเขา2 งวดเลยนะ
อืม
79ก็เขาแล้ว
อืมเข้า 79ไปแล้ว
งวดเมื่อกี้เขา3 ตัวเต็มๆงวดนี้จะมายังไง
งวดนี้เข้างวดที่แล้ว 3จะมายังไงดูแล้วเขาเห็นมาแล้ว7เต็มเต็ม อ้าว2มาแล้วเว้ยนี่ใช่เปล่าวะเลขแบบนี้มันจะ
เพ่งเพ่งดีๆใจเย็นๆมาเลยเวลาให้โชคแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจ นี่ดูกับคล้าย2ก็ไม่ใช่นะ
ใครเห็นเลขอะไรนะครับนะคอมเมนต์ได้เด้อ ใครเห็นเลขตัวไหน ยายยงเพ่ง
อีหลามึง
ตัววันนั้นตัวนี้ได้ให้3 ตัว
อีหลามึงอย่าสั่นหัวแห้งเลยไหมจิกเข่าก็ได้โอ้ยเนาะ ต้องหันว่าจิตมันไม่ใช่ ว่า
เลข8ว่ะ
นั่น
8คือชัดแท้
น่ะวะ
นี่ตัวนี้
เรียนในกลางเนาะ
ฮะ
เออ8อยู่ในกลาง
เนี่ย 8 ตัวนี้เนาะ
เรียนกลางจ้ะก็กำหนด
เออ
ตัวไหน 8เนี่ย
เลย จ้ะ
ก็
ก็กำหนดเลยเลย
8นี่
8เนี่ย
แบบนี้แล้ว
8 อะไรวะ
ก็กำหนด
เห็นไหม
จ้ะ
85ยายยง
เออ5อยู่บนหัวเลยโนโอ้5
85เห็นป่ะ นี่
นี่8 อยู่ล่างเออดู
ดูข้างหลัง
กันนะเราเรียกแปดมัดขวยกัน
85 เห็นไหม
เอ อ8 5นี่8
85
5แล้วเนี่ย
ทำไม35หายล่ะไปไหน
35หายเป็น85แทน
เออเป็น8 5 8
8เต็มๆเนี่ย
แปดในกลางเลยเนาะ
785
7 8 5เลย
ข้างหน้าเป็น7
นั่นเห็นไหมเห็นเลข 8บ่
เอ อนั่น
8
จ้ะ
เนี่ย 7เห็นไหม
แล้วก็เลข5 อยู่ฝั่งนี้
นี่ละแปดนี่ละแปด
นี่ 7อยู่นี่7อยู่หนาเห็นไหมนี่7นี่8บุญนี่ นี่ข้างนี่ตรงคอนี่เห็นไหมล่ะ
8นั่น
นี่5อยู่ตรงนี้
5อยู่ข้างๆ
เออข้างๆเนี่ยเห็น
เห็นบ่เห็นเลข5บ่
องโห
7 8 5ไว้โอ้8จริงๆอาจารย์8เต็มเต็มเลยเนี่ย
ใครเห็นเลขอะไรพี่น้อง
เห็น7เห็น8เห็น5 3ตัว
แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้ ตัวนี้
ไหน
ตอนนี้อาจารย์ว่าตัวไหน
นั่นเลขห้าอยู่ข้างหู7เต็มๆเลยนี่
ต
พี่น้องัต้องเอา
วหน้า7อ่ะ
77ก็ต้องตามดิเนาะ77ก็ต้องตาม
เพราะว่าไก่สองตัวมัน77ทั้งคู่เลย
77เราก็ต้องตามอีกงวดนี้
ต้องตามอีก77เต็มเต็มงามช่วย
เห็นบ่เห็นหัวบ่นั่น8นั่นน่ะ
นั่น8 8
แปดก็คอนดนเลยเนาะ
เนอะ8ก็กระเดินไหม8ก็กระโดดเลย เนอะ
อืม
โอ้เซียนกำลังมาเลยเว้ย
นายหมู่ว่านมึงซื้อแม็กมาไว้แม่
แม่
บ่ได้ลืม8เต็มๆนั่น
8เต็มเต็ม
ว้ายังชัดเลยนั่นเลข5น่ะ
เจอเด็ก5ชัด5ชัดมาก5ชัดมาก875 578
คนดวงเฮงมาอีกแล้วงวดที่แล้วถูกเป็นแสน
มาอีกแล้วดวงเอง
เอ๊ะ
งวดที่แล้วแสนกว่านะครับคนนี้กำลังมา
มาดูมาดู
ถูกไก่น้อยแสนกว่า300คูณ300ครับ
หวย เอกชน
เอกชนอันนี้ไม่ใช่ของรัฐบาลนะครับเอกชนนะครับ
เอกชน
เอกชน
พิจารณาอีกแล้วยายยง
ตัวไหนตัวไหนมาเบิ้ง
โอ้วันนี้เห็นชัดมาก8 7
เนาะ
87 87 เอาน้ำเขาแน่ดีตะเว้างวดใดกับงวดนั้น
5 5 นี่เขียนไว้แล้วครับท่านเขียนไว้แล้ว
ป่าวัดดีจ้ะ
วันนี้กะฟันเลย
วัดดีจ้า
เต็ม
ฟัน
ช่องนี้
เต็ม
นี่เจ็ดชัด
เลยบ่ได้
ช่องนี้เห็นแปลนหาหักเต็ม
ฟันเลยบ่ได้ต้องฟันพอดี
ตัวไหนเอาเยยง
ฟันเลยที่ไปถึงวิเจ้า
ดูชัดๆหน่อยเยยง งวดที่แล้ว3ตัวตรงๆเยยง
ยายยงก็ไปได้โต๊ะเจ้า
ยงดู
จ้าได้โต๊ด 50 บาท
เจ้าไปเอาอาจารย์เจ้าคือบ่หันให้มันเด่นหกหางโลด ให้ได้ตรง
อาจารย์อาจจะว่าเนาะก็เรียนหกหางเนาะอาจารย์บอกฉันว่าเนาะ
77ก็ต้องตามดิ
ตามอยู่ครับ
ต้องตามดิ
77จอเนี่ยเพราะว่าไก่มันมีเกล็ดทั้งคู่เลย
971อ่ะอาจารย์971
ตามเลยเด้อ
จะซื้องี้ก็สวยนะเพราะว่าไอ้79ก็ออกแล้ว
แล้วนะ 971
เอาไก่สองตัว277
ดูตัวนึงอ่ะ
277
เขียนไว้277
277เพราะไก่สองตัวเนี่ย นี่
แต่เลขขึ้นดำหัวเนี่ยเห็นอะไรเอา
เลขขึ้นตั้งหัว785เห็นชัดๆ
นั่น
85 85
จริงๆนั่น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 
เห็นไหมเห็นไหม
85 ตัวนึง
นั่นนั่นนั่น
โอ้โหมันชัดจริงๆ
นั่นนั่นนั่น
จ้ะ
เลย
นั่น
เห็นไหมนั่นตอน
85 ตัวนึง
พ่อยายเบิ่มมา875สิไฟที่เอา975
นั่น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 
อันนี้ 885อยู่แล้ว
ได้กับเก้า
นั่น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 
85 จ้ะ
นั่นเห็นไหม
แต่ว่าเลขสามตัว
ห้าสวยห้าสวย
คือบ่เห็น
ห้าสวยห้าสวย
ป้าเลข8ยังชัดว่ะ
เอา
85785แล้วก็
85งามจ้ะเนาะ
ซื้อตำราไก่ก็
นั่นน่ะ
ไก่สองตัวหัวเป็น7 277จบ
มี277 785
277 785
ตัวตัดออกมา2ตัวเป็น
78 85
78 85 77
57 75 77จอ มันตัดได้
ว้าชัดมากเลยยายยงนู่นน่ะ
ชัดชัดโอ้โห
ตัวนี้ชัด
เลขแปด
ดู
มากเลย
เลขแปดยังทำชัดเลย
งวดที่แล้วตัวนี้ให้3ตัวดิ
ตัวนั้นแหละให้3ตัวตรงๆนั่น
จ้ะ
แต่งวดนี้เห็นไหมนั่น
อะไรดู
วันนี้ให้อีก3ตัวเลย
นั่นน่ะ คุณน่ะ85เต็มเต็ม
85เต็มๆ
385 ไหมอาจารย์
เพราะทั้งหัวมันจะเป็น7อยู่แล้ว
ให้อาจารย์
หึ
มันที่385ไหม
เลข3หายบ่ ยังอยู่บ่
เลข3 หายอ่ะ มันจะเป็น8ได้ยาย จะโยงแกว่ะ
แต่ว่าเลขห้ามันอยู่ยายเขียน
ห้ามันชัดอยู่ห้ามันชัดอยู่ห้ายังไม่หาย
จ้ะ อันนี้ก็หาชัดนะ
ห้าชัด
จ้ะ
แต่ว่าไก่
นั่นน่ะปื๊ดชัดเท่งวดนี้
ทั้งหน้ามันเจ็ดเลยเหรอมันเจ็ดแล้วก็ไอ้ตัวนั้นมันจะเป็น8
งวดนี้ชัดมากเลย
ชัดมาก
ป๊าดยายยงยายยงดู
แต่ว่านี่นะ นี่นะอาจารย์อันนี้เป็นเจ็ดอันนี้เป็นหนึ่งฉันว่ามีเจ็ดหนึ่งนำ
เออ 7
71นำดิ
ไหนตรงไหนหนึ่ง
จ้ะ
ตัวกันไม่
นี่นะเจ็ดแล้ว
ไหน
71พี่จะหลายตัวให้เรา
นี่ต้องเป็นหนึ่ง
ไหนไหนหนึ่งแก
นี่หนึ่งหนึ่งขีดอยู่นี่
โอ้นี่หนึ่งขีดนี่
อันนี้เจ็ดเจ็ดหนึ่งเลยเลยเจ็ดกับหนึ่ง
โอ้หนึ่งก็มีเมื่อมีส่วนมีส่วนเว้ย
เจ็ดกับหนึ่ง เนาะ
เอ้ยเพราะว่ามันขีดไปเฉยเนาะ หนึ่งก็มีส่วน71ก็มีส่วนเว้ย
มี71
เออนี่ข้างนี้เนาะ
8
จ้ะนี่
เออ
นี่นะเนี่ยนี่ค้างนี่
เออเออ
นี่ลุง
เออ
จับเลย
เออเห็นไหม
ไหนล่ะตัวไหนตัวนี้ตัวนี้นี่
เออ ตัวนี้เออนี่เห็นไหม
ตัวนี้ นั่น
นั่นนั่น
จับดู
นั่นลุง
นั่นนั่น
นั่น
เออนั่นนั่นนั่น
นี่เจ็ดนี่หนึ่ง
เออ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 
ไหน
นี่
ชัดเจนชัดเจน
อาจารย์ดูว่านี่
เออ
เจ็ดหนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งเลข
เออ
เดี๋ยวพ่อได้ไป
หนึ่งเลยแหละ
เออ
ตลาดมื้อเช้า
เลขหนึ่งเลย
เออ
ก็ไป
ดูหลังหัวที่ไหน
แล้วไอ้นี่ก็
มาแต่แล้วก็มาเนี่ย
นี่ก็ได้นี่นี่ก็1 7นี่นี่ตัวนี้7ดูครับดูดีดูเถอะ
ถ้าดูดีก็เป็นเจ็ดตันหางนะ
เออ7ตัดหางอ่ะดูเถอะ
จ้ะ
1 7เห็นไหม
อันนี้เหรอมีเห็นบอก
เออ
ตรงนี้กับตัวนี้ไหม
เออ
ตรงนี้เป็นแปด
8
8
โอ้โอ้โอ้ค่อยๆ
8 5
อันนี้ต้องแปดเป็นแปดนะ
เขาตะกร้าลูกเขาตะกร้า โอ้ไก่สองตัวนี่ราคาไม่ใช่หน่อยบาทเนี่ยตัวละเท่าไหร่
สองงวดแล้ว
บาทได้ไง
สองงวดละสองงวดแล้วได้เนี่ย
สองงวดแล้ว สองงวด
ถ้าออกงวดนี่นะอีหลาเอ้ยตัวละหมื่นเขายังไม่ขายเลย นี่น่ะมันคุ้นก็คุ้น
เมื่อวานเนี่ยอาจารย์
กินอิ่มแล้ว
ว่าสิมานอนเอาหนักๆได้ไม่เตียนดินไฟ375ออก75อีหลี
กินอิ่มแล้ว 785 277 71
อืม
อาจารย์ดูกันมันก็ ฉันว่า765นะ
น่ะ
มันแม่นมาก
มัน แม่นไหม
ตัวไหน
มีมาอีกแล้ว765พี่น้องเอ้ย
นี่นะ นี่เด้อนี่ เจ็ดตันหางเนี่ยจะอันนี้มาเนี่ยจะกลายเป็นหกเนาะนะอันนี้เลขห้าอยู่แล้ว
765มีมาอีกแล้ว6
71กับ765เอา
เออ
เสียงก่อน
71 765
จ้า
เออ
ลอง
71 765 85 มีแค่นี้เนาะ
เออ 71 76 เออ 85มีแค่นี้
จ้า
แล้วก็77อย่าลืมเอาไว้
77ลืมเอาไว้เพราะว่ามันไก่มันมี2 7ด้วย
71 765
หนึ่ง จ้ะ อันนี้ตัวนี้แหละเป็น 71ยังชัด
85 77 อ้าวมีแค่สี่
เออ 71
เนาะ
ตัวเลขอ่ะ
แค่4ตัวเอง
71 ยังชัด
นี่
นี่จดไว้แล้วเพลงไหนตัวไหนเด่น
เออ เด่น นี่785 765 277 71เด่นที่สุดๆแล้ว
71ละที่งามก็
เข้า 1,000% เลยเนี่ย ซื้อไว้เลยครับคนละ10 บาท ตัวละ10 บาท10 บาท
ฉัน
อาจารย์เห็นแต่85วะ
85ชัดอาจารย์
85กับตัวนึง
85นี่หัวมันก็7อยู่แล้ว 785
อันนี้ก็ 85อยู่แล้วเนี่ยนะ
785 ไหน
เนอะ 85
จ้าแต่ว่าฉันดูเนี่ยมาต้นอันนี้มันตัดหาง ตัดหางแล้วก็อันนี้
85 เนาะ 85 นี่เราเน้น
นี่ม้วนมาเนี่ยมันจะเป็น 65
นี่ 7 7 ก็จะดูเป็น7 ตัดหางกันได้ดิ
เลย ตัวเน้นคือตัวเน้น 85 เลย
จ้ะ
ตัวนี้
เพราะอาจารย์เห็น85เต็มๆเลย
อาจารย์เห็น85จ้ะ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งบ่ทันจุดบ่ทัน
แล้วก็อะไรอีกนะ
นี่ตัวนี้มัน 85ชัดเนาะ
85 กับ 765ดิ
จ้ะก็765นี่ตัวนี้
765 85 17
นี่นะนี่นะนี่นะฉันตีเป็น7นี่อันนี้7เนี่ย6มาเนี่ยมาอันนี้5ไปนี่
เออ
เข้าล็อก765นะครับ
อ่าฮะ กันให้โชคให้มันลูกหลานเลย
765 765
ไก่น้องปู
ไก่หลวงปู่สวง
แต่ตรงนี้มัน71ยังชัดเนาะ
โอ้ 71 ชัด
เนาะลุงเนาะนี่นะนี่แลดูตรงนี้แลดูทางข้างนี่ก็71เลย
71นี่ 7117นี่ล่างได้นี่แต่บนนี่จะเป็น765
จ้ะ นั่นขี้ออกแล้วแม่นทุกแล้ววะ
ว้ายถูกเต็มๆเลย
รวยรวยรวย
เนาะ ตีเขาน้อยไพลุงเบิ่ม
ลูกบอลก็ซื้อ500 ไปเลยล่ะ
ตีเขาน้อย71อ่ะ